นี่ครับท่านผู้ชมฮะมาแล้วครับ เจอกับสถานที่ที่น้องๆกำลังเก็บ ผักหวานนะฮะ
เรามาเจออีกต้นหนึ่งพอดีค่ะ
โอ้โหนี่เลยฮะ โอ้โหนี่ต้นผักหวานใช่ไหม
ยอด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 นี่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 
โอ้โหนี่ยอด นี่โอ้โหนี่
อย่างสวย
อย่างสวยเลย นี่ลองเด็ดดูดิ
นี่ นี่
นี่ฮะ โอ้โห
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยนะฮะ โอ้โหนี่ นี่เซียนจะ แกงไข่ โอเค
แดง
ไข่มดแดงโอเค แดงฮะ สุดยอด แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงฮะเป็นอาหารพื้นบ้าน สุดยอดฮะ ฝีมือเซียนเทพฮะ
ผงชูรสเบิดห่อหนึ่ง
โอ้ยใจสด
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่ ชาย ป่าทุ่งนะฮะโคกนะครับแล้วก็เรียกว่าโคกหนองนานะครับอ่ะบริเวณนี้นะครับ ด้านหลังนี้ครับนี่ก็จะเป็น สถานที่นะครับปลูก เป็นพวกผลไม้นะครับแล้วก็ผักหวานนะครับแล้วก็กล้วยนะฮะด้านหลังนะครับเดี๋ยววันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับทุกๆคนนะฮะไป กินต้มปลาในป่า นะครับเป็นอย่างไรจะพาไปดูไป นี้
ก็โคกต้องอ้อมบ้างแล้วแต่นะเจ้าบ้าง
น้ำพริกนะฮะน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกแจ่วบองนะฮะ
ไปบ้านเหียเนาะ
นี่อันนี้ก็โอ้โหนี่ ปลานะฮะ
แล้วก็ตะบดไอ้
ตัวใหญ่มาก
แล้วก็ไอ้นับพิกัดแล้ว แพ้อยู่บัง กันสองคนนี่บัด โอ้โหจิบหายเลยอ่ะ ตะบุญ
ผมกินนี่แหละผมกินข้าวสวยกับพ่อนี่แหละ
นี่ตาเขาเนาะนี่เด้อ
โอ้
เขาก็มีเขาก็มี
ข้าวเหนียวคนนี้
ข้าวเหนียวก็มีครับเรียกข้าวเหนียว
มีกันละ
กินข้าวสวยนี่กินได้เยอะ
แฉเรา
นี่
เดี๋ยวป่าเผาเรียก
เอามาจากทุกๆ ใช่ไหมครับ
นี่นะฮะ ต้มยำปลานะครับอร่อยมากนะครับต้มยำปลา
ใส่สวยบ่
พอแล้ว
เอาใส่กลางเอาไปซ่อน
ครับ
ที่กินข้าวเจ้าเดียว
เจ้าหัว
เรียกคนเหนียวไหม
คนเหนียว
เหนียวมีเหนียวเหนียวมากินกันด้วย
กินข้าวเจ้า
เจ้าเหนียวเหนียว
ครับ
มากินข้าวครับ ปลาโอ้โหสดมากอะ ร้อน พ่อขนาดไหมพ่อ
ข้าวเหนียว
โอ้โห
โอ้โห
มัน
สุดยอด
กินปลาเผาในเวียดปลาเผาก็ได้ทุกตัวดอก
ผมลำดีอยู่
นี่แหละสุดยอดเลย
นั่งกบมาลุงติด มาไหนกัน
มา
นั่งบักคักมันกินปลาแซ่บได้เขาอ่ะ
แซ่บ
สุดยอด
นี่ก็
เนี่ย
เพิ่นบ่แซ่บเลย
อือหือ โอ้โห ไม่ได้กินแบบนี้นานแล้วเนี่ย อือหือ
จะได้ยูพีต้องติด เดี๋ยว
อร่อยครับ
ผมตัวนี้พอดีแล้วตาได้ว่าบ่บ่ขมหลายนะ ผมแซ่บเลย
อันนี้ยังร้อนอยู่ปลาเนี่ย
ครับครับ
ตอนขวดเจ็ดออกจากวันนี้รถเวททุกดีหรอก
อืม
ผมบอกครับ
อืม ชุ่มคอ
เดี๋ยวต้องติดปลาจำ
เนี่ย อือหือ เด็ดมากเลย อือหือฝีมือสุดยอด ถึงไหมเนี่ยขยับมาอีก
เอาเดี๋ยว ตอนอื่นเลือกเก็ดออกเด็ด
อือหือ
ตอนตักออกเนี่ยมัน
ครับก้อนตักออก
ปลาตัวใหญ่มากอ่ะ
นี่ครับต้มน้ำครับ กินที่ไม่ได้ซดน้ำนะ
ใช่
<laughs>
อืมหือ ค่อยกิน เดี๋ยวความรัก
มัน
อืม อือหือ
ว่าไง
อันนี้คือออกแบบขมๆนิดๆนะ
ต้องติดตักเอาเนื้อเด็ด
ครับอะไร
อือหือรสชาติแบบ
เอาเนี่ยมันใส่
แซ่บมันแซ่บเลย
สุดยอด
เราผู้เฒ่ากินสมัยเก่านะ
อืม อันนี้สูตรดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับ
ครับ สมัยเก่าเขาแหละ
ครับ
ผม เราเด็กน้อยทำไมไม่เคยกินเขาบอกกินแล้วเด็กน้อยนักเรียนนะ
เหรอ
<laughs> ผม
อืม อืม
ตอนเนี้ย
เดือเราคนเดียว
บอกตักเอารถ
อืม สุดยอด อือหือ
คุยผมไป บุญให้ไปยาม วันละถึงเราจมตรงวัน
เราพี่น้อง
นะ บ้าน เขาลงบาปที่แม่เป็นนักเดี๋ยว
เอา
แก่แล้ว
ที่ไหนที่
ที่ลบ
อ๋อ
ผม
อืม
บัวใหญ่
ครับ
ก็เลยพยายาม นอกจากวางตอนนู้นคิดมาหน่ะก็จะก็ได้เราพยายาม
เราคุยกันเรื่องวัน คุยกันทุกวันเหรอ
แต่ยังไม่แรงนะ
อืม
หมดแล้วไว้ไป ตัวนี้
อยู่ไกลกับตื่น ออกคนบ้านลานเนาะผมบ่ไกลบางจากหันเนี่ย
โอ้ไก่
แม่นบ่
มาลาไป
ฝากแจ้งกูแจ้งขา
แจ้งสนามนาง
เออ
แจ้งสนามจริงหกสี
อืม
ไป ทำทงนึงก็ไปฮอดบ่ไง
แต่รถอ้อยวิ่งเยอะนะ ตรง
โรงงานอยู่พุ่นเดียว
ใช่
งานอยู่คน
โรงงานอยู่แจ้งสนามเดียว
เออมันขี่รถไปเลย ไป
จับถึงมั้ยเนี่ย
ผ่านบ้านแสงกาแล้วค่อยเขาบัวใหญ่เด้อ วัดแสงกา บ้านนั้น คอยผมน่ะ ผ่านบ้านนี้เราค่อยไปเขาบัวใหญ่ รถเอา
เออ
เนี่ยมัน
เนี่ยมันทำไงเรา
เจ้ามาบังสิ
อืม
อันนี้แบบต้มแบบ อาหารป่าเลยนะ
อืม
อืม สูตรดั้งเดิมอ่ะ
ใส่มะขามเปียกมันเนี่ยข้นดีน้ำมันข้นดีนะ
แต่มะขามเปียกใส่น้ำจะตะไคร้ ได้บุกดูหลงเสีย แบบนี้อยู่ด้วย
สมัยก่อนแถวนี้มาไม่ได้นะ
เดี๋ยวมาไม่หรอก
มาไม่ได้ฐานเนี้ย
ไอ้ดอกมิ้นทั้งแล้ว
ทั้งมันลำบาก บ่มาดอกหน้าแล้งมีซีแหละบ่มีหยังดอก น้องเพิ่นก็บ่ได้มาเลี้ยงนี่เด้
อืม
มาได้ไม่น้ำกินแล้ว
บ่มีน้ำกิน
เดินผ่าน
อันนี้มีถนนหนทาง อะไรเขาก็มีคลองน้ำมีสระน้ำ
สะดวกสบาย
บอกสบาย ฟังที่นี่ออกเข้าตำรวจพันหนึ่งที่พื้นออกตำรวจ
แต่ถ้าแถวนี้มีเขื่อนอ่ะแบบว่ามีน้ำมีเขื่อนมีอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโอเคแล้วเนี่ยน่าอยู่มากกว่าเดิมแต่อย่างนี้ก็น่าอยู่อยู่แล้ว
มันอยู่
ปัจจุบันเนี่ย
ทางที่นี้ก็ฮอดหนองบัวปั้นเนาะ หนองบัวปั้นเย็นเลย ทางลัด
คันมีแหล่งน้ำอยู่ว่าดอกทุกมื้อน่ะ
จะได้
ตัวสำคัญมื้อนี้แหล่งน้ำ
แม่น น้ำมันตัวสำคัญ
จากที่กินรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการเก็บนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่ ในหมู่บ้านนะฮะวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยบ๊ายบายครับ กดสีแดงยัง
กดแล้ว
กดแล้วใช่ป่ะ มาชัยภูมินะฮะก็ มานั่งสกายแล็บนะฮะก็มานั่งรอบเมืองได้นะครับ แล้วก็มาอุดหนุนพี่ๆวินสกายแล็บบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลนะฮะ วันนี้เราอยากจะเสนอ การ ท่องเที่ยวในพื้นที่เขตจังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวมีเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะครับ แล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอย่างไรบ้างตามผมไปครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มายืนอยู่ที่สถานที่แรกก็คือ โรงเรียนประจำจังหวัดชัยภูมิ โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล แล้วเราจะไปที่ อนุสาวรีย์ เจ้าพ่อพญาแล เดี๋ยวตามเราไปครับเชิญเลยครับ ตามเราไปนะเดินมาเดินมาแอดมินเดินมา ท่านผู้ชมครับ ด้านหลังผมนี้นะครับก็จะเป็นอนุสาวรีย์ เจ้าพ่อพญาแลนะครับ เป็นสิ่งสักการะ บูชาของคนที่มาอาศัยอยู่ที่ในจังหวัดชัยภูมิ และพี่น้องที่มาเที่ยวในจังหวัดชัยภูมินะครับ นะครับข้ามไปสักการะได้นะครับเดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะพาข้ามไปนะฮะอาจจะ เป็นในส่วนของ กิจกรรมหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่วัดนะครับ ตามผมไปเลยครับ มาเจออีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่จำหน่าย อันนี้เขาเรียกอะไรแหใช่ไหม แห อันนี้ทำมือเองใช่ไหมฮะทำมือเองไหนคนไหนเจ้าของ อ้าวโอ้ทานข้าวอยู่เหรอไม่เป็นไร วันนี้ราคา 1,500 บาท แอดมินเข้ามาใกล้ อันนี้ราคา 1,500 บาทนะครับทำมือนะฮะแล้วก็ โอ้สวยมากเลยแล้วก็ดูแข็งแรงด้วยนะฮะ นี่เป็นอาชีพเสริมสำหรับพี่น้องที่ขับสกายแล็บใช่ไหม สกมีทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดกี่คนเนี่ย เยอะป่ะ
เกือบ20
โอ้โหเกือบ 20 คนนะครับ บริเวณ ด้านหน้าลงหอประชุมประชาชน หอสมุดประชาชนนะฮะโอ้นี่1,500 1,300อันนี้ 1,500เหมือนกันโอ้โหอันนี้เป็นขนาดใหญ่เลยใช่ไหมไอตัวนี้กี่เมตรฮะ
มัน5 เมตร
5 เมตร
ประมาณ5 เมตรเนาะ10 ศอกเนาะ
5 เมตร แล้วลึกก็ประมาณ ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟ B&P Coffee นะครับ มีทั้งที่พักมีร้านอาหารนะครับ ถ้าใครที่มาเที่ยวที่พระธาตุชัยภูมินะครับ ก็มาพักที่นี่ได้นะครับ เชิญชวนครับ ชัยภูมิเมืองแห่งการท่องเที่ยวครับ โอเคครับท่านผู้ชมในที่สุดเราก็มาถึงพระธาตุชัยภูมิแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับ ประมาณอีก100 เมตรนะครับ ตามเราไปนะครับ ท่านผู้ชมฮะก็นะครับ เดินขึ้นไปอีก100 เมตรนะครับ ก็จะถึงพระธาตุชัยภูมิที่มีความสวยงาม แล้วก็มีบรรยากาศที่สวยงามนะครับ วันนี้เราได้ไกด์เมย์นะครับ พามาเที่ยวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจไกด์คนนี้นะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นผ้าที่เขาเอาไว้นะฮะสองข้างทาง ก็จะมีเขียนนะขอให้ เจอแต่มิตรดีๆโอ้โหอันนี้สุดยอด นะครับสองข้างทางจะเป็นผ้าสีแดงนะครับ เดินขึ้นไปประมาณ100 เมตรนะครับ ระวังช้างนะครับท่านผู้ชม จังหวัดชัยภูมิ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้เราพาเที่ยวที่จังหวัดชัยภูมิณหลาย ๆ สถานที่นะครับ ก็อยากให้ทุกๆ คนนะครับที่ดูผ่านรายการคนข่าวกทมนะครับ เชิญชวนนะครับมาเที่ยวชัยภูมิกันเยอะๆนะครับ วันนี้นะฮะหมดเวลาลงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
วิดีโอทั้งไทย